สวัสดีครับหมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Final Fantasy XVI นะครับ อันนี้หมีจะมารีวิวนะครับ ที่ตอนนี้จบไปเรียบร้อยแล้ว ใช้เวลาจบทั้งหมดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ประมาณเกือบเกือบสามวัน น่าจะประมาณ สอง วันกว่าๆนะครับก็เรียกว่าตีไป สอง วันแล้วกันจบนะ ก็อันนี้หมีจะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียนะครับ แล้วก็ข้อที่บางคนอาจจะชอบจากเกมบางอย่างจากเกมเก่า แล้วพอมาเล่นเกมนี้อาจจะรู้สึกไม่ชอบหรือชอบอ่าใช่ไหมอืม เพราะว่าการที่เพื่อนๆจะซื้อเครื่อง พี เอส ห้า ตัวนี้ พี เอส ห้า ก็ประมาณ หมื่นแปดพัน ถึงประมาณ สองหมื่น นะครับ ถ้าเกิดเป็นเครื่องที่ใส่แผ่นได้ ถ้าเกิดใส่แผ่นไม่ได้ตกอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าเกิดถ้าแนะนำหมีหมีแนะนำให้ซื้อแบบเป็นแผ่นนะ เพราะว่าอนาคตเราก็ไม่รู้ อาจจะไม่มีบางเกมขายดิจิตอลก็ได้ บางบางทีแบบผู้ผลิตอาจจะกวนตีนขึ้นมาใช่ปะเฮ้ยเกมนี้ออกแต่แผ่นอย่างเดียว ก็เลยแนะนำซื้อแบบใส่แผ่นได้ดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตเริ่มพูดเลยจากที่หมีเล่นมาทั้งหมดนะครับ คืออ่ะอันนี้หมีให้ดูเห็นป่ะมันมี save down แปลว่าหมีจบเรียบร้อยเห็นไหมตอนนี้เล่นไปอยู่ที่ สิบเก้า ชั่วโมงนะครับ สิบเก้า ชั่วโมงสี่ สี่นาที แล้วก็เอ่อ quest เพิร์ตอนนี้ก็ทำแทบหมดแล้ว เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะไปเล่น new game และ new game มันจะปลดเลเวลเก็บไปถึงร้อยได้ แล้วก็พวก monster monster จะโหดขึ้น แล้วก็มีในส่วน Ultima Weapon ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่เล่น new game จะไม่สามารถ craft Ultima Weapon ได้นะครับ อ่ะขออนุญาตพูดเลยแล้วกันครับหมีบอกเลยว่าสนุกมาก แล้วก็ เอ่อลองฟังดูก็ได้นะว่ามันเป็นแนวเราหรือเปล่า แล้วซื้อมาจะคุ้มหรือเปล่า แต่สำหรับหมีหมีรู้สึกว่าเกมนี้ควรเป็น Game of the Year นะ ในปีนี้ควรจะเป็นมากเลยสำหรับหมีนะ อ่ะเรามาพูดถึงข้อดีนะครับแอคชั่นสนุกมากสำหรับหมีนะ หมีคิดว่ามันสนุกกว่า Devil May Cry กับ Witcher อีก เพราะว่าหมีก็เล่นมาหมด เกมแอคชั่นนี่หมีบอกจริงนะหมีเล่นแทบทุกเกม ต้องบอกว่าเล่นทุกเกมดีกว่า ไม่มีเกมไหนไม่เล่นนะ ถ้าเป็นเกมแอคชั่นคอเล่นแอคชั่นมาก พอมาพอหมีเล่นเกมนี้ปุ๊บเนี่ย มันก็คือเราประสบการณ์เล่นพวกนี้เยอะไง มันก็เป็นเลยทันที Devil May Cry บางจุดเนี่ยการ combo ยังไม่เลื่อนไหลไม่มันยังไม่มันยังไม่ค่อยลื่นไหลนะครับบางบางบางจุดนะหมีใช้คำว่าบางจุดแต่ส่วนใหญ่มันก็ลื่นไหลแหละแต่ว่า Final เนี่ยมันจะลื่นไหลไม่ลื่นไหลมันอยู่ที่ว่าการปลดอันมนต์อสูรเพื่อนๆมนต์อสูรก็คือ เจ้าอีคอนเนี่ยครับเห็นปะ ถ้าเกิดเพื่อนๆตอนแรกจะมีแค่ไอเอ่อฟีนิกซ์ใช่ไหมมันจะยังไม่ค่อย combo ยังไม่ต่อเนื่องเพราะเราจะมีแค่สาม skill ถูกไหมพอเพื่อนๆมีมนต์อสูรเพิ่มอีกสองตัวแค่นี้แหละ <coughs> ทีนี้แหละการ combo ของมนต์อสูรสามตัวจะสนุกมากครับ คือบางทีว่าตอนแรกเราเล่นเราจะงงเฮ้ยอะไรว่าปุ่มไหนปุ่มไหนวะแต่เพื่อนๆเล่นไปสักพักหนึ่งมันจะคล่อง แล้วมันจะกลายเป็น combo ที่สนุกกว่าเกมอื่นไปเลยอ่ะคือแบบสมมุติเรากดสี่เหลี่ยมกด กดสี่เหลี่ยมใช่ไหมเราสามารถเลือก skill ของมนต์อสูรตัวอื่นมาใช้งานได้ครับ ไม่ใช่ว่าต้องเป็นของตัวเองเห็นไหมมันเลยทำให้เกมมันค่อนข้างหลากหลายมากนะสำหรับหมี แล้วก็การกดกดปุ่ม O เนี่ยของโอดีนใช่ไหมกด O เนี่ยโอดีนมันก็จะเรียกอาวุธ O ของโอดีนมาเห็นไหมของฟีนิกซ์ก็จะเป็นพุ่งเข้าไปตีเอ่อของ ลาของลามูเทพเทพเจ้าสายฟ้าเนี่ยเห็นไหมมันจะกดชาร์จแล้วก็กดล็อกแล้วก็กดยิงเห็นไหมแต่ละอย่างจะไม่เหมือนกันของบาฮาบุตก็เป็นเบก้าเฟรมนะครับผมอ๋อแต่ละตัวไม่เหมือนกันมันคือข้อดี ซึ่งถ้าเพื่อนๆเล่นไปสักพักนึงเนี่ยเดี๋ยวพอเพื่อนๆ combo คล่องสามสามสาม สามมนต์อสูรเมื่อไหร่เพื่อนๆจะรู้เลยว่าแม่งสนุกโคตร มีใช้คำนี้เลยนะตั้งแต่เล่นตั้งแต่เล่นมาตั้งแต่ new game เนี่ยยันจบยังรู้สึกการ combo ไม่รู้สึกเบื่อเลยแม่งสนุก อ่ะต่อไปเรื่องกราฟิกสวยนะครับอ่ะเพื่อนๆก็ดูอันนี้ของหมีแค่ สี่พันแปดสิบ ต้องขอโทษตรงนี้เลยนะว่าตอนเกมจะออกเนี่ยหมีเพิ่งรู้ข่าวก่อนเอาวันยี่สิบสองคือวันยี่สิบหมีก็เลยเดินไปซื้อเครื่อง พี ห้า หมีซื้อเครื่อง สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ทีวีไม่ทัน ก็ต้องขอโทษจริงๆว่าภาพเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เป็น หนึ่งพันแปดสิบ แต่ถ้าเพื่อนๆไปดูช่องอื่นเนี่ยที่เขา สี่ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เพื่อนจะรู้อยู่แล้วว่าแม่งแบบยังกับดูหนังอะเนาะ แล้วก็กราฟิกที่หมีมองว่าเวอร์ที่สุดคือเรื่องการตีของกันของมวลอสูรแม่งอย่างยิ่งกว่าชินก็อดซิลล่ามันสวยมากอ่ะเดี๋ยวหมียกตัวอย่าง ฉากที่หมีรู้สึก epic ที่สุดน่าจะเป็นเอ่ออีฟิกรวมร่างกับฟีนิกซ์ครับแล้วก็ตีกับอันเทมาอันนี้ก็คู่เดือดหรือไม่เอ่อฟีนิกซ์ หรือไม่ก็อีฟิกร่างผสมกับฟีนิกซ์ ตีกับบาฮามุตโอ้โหอันนี้ก็สุดยอด อันนี้นี่มีมีแค่เอาให้เพื่อนๆดูเป็นตัวอย่างนะแต่ว่าเพื่อนๆสามารถที่จะไปดูคลิปของหมีได้ เอ้ยหมีไม่ลงตัวอย่างนะเดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูย้อนของหมีดีกว่าเพราะว่าลงไปนิดนึงมันก็มันได้นิดหน่อยอ่ะหมีพูดถูกไหมเพื่อนๆลองไปดูย้อนคลิปแล้วหมีลงมาเยอะมากอ่ะเนาะ ลองดูเลยว่าแม่งเวอร์มากจริงๆเรื่องภาพต้องบอกว่าเรื่องกราฟิกเรื่องภาพเรื่องเอามวลอสูรตบกันเนี่ย น่าจะเป็นมิติใหม่ของวงการ พี ห้า เลยนะหรือวงการเกมเกม พี สี่ ที่ผ่านมาไม่ไม่มีเกมไหนทำได้ขนาดนี้จริงๆต้องบอกว่า Final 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 ภาคสิบหกเนี่ยมาดึงศักยภาพของเครื่อง พี ห้า พี ห้า ออกมาเนี่ยถึงขีดสุดจริงๆยังไม่มีเกมไหนดึงศักยภาพออกมาถึงขีดสุดได้เท่านี้นะ เนื้อเรื่องน่าสนใจดีตัวละครดีคือตั้งแต่เจ้าคายเจ้าพระเอกหรือว่าจะเป็นจิวหรือเป็นอะไรทุกคนออกมามี ส่วนร่วมหมดเลยเว้ยแม้แต่ซิดที่ตายไปในช่วงแรกอันนั้นก็เหมือนแบบเหมือนพี่เหมือนพี่ของคายของพระเอกอะเหมือนแบบคอยสอนคอยชี้นำนายให้เป็น chosen one อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ถูกเลือกไปประมาณนี้นะ ตัวละครทำดีน่าจดจำทุกตัวจริงๆอ่ะต่อไปเรื่องเพลงเพราะอันนี้หมีคงไม่ขอเปิดเพลงนะเพื่อนๆลองไปดูคลิปที่หมีลงก็ได้เดี๋ยวกูติดลิขสิทธิ์ <laughs> เพลงเพราะมากเพลงตอนต่อสู้กับบอสอันเทมาเนี่ยหูหมีฟังแล้วแม่งโคตรตื่นตื่นตันใจอ่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนเพลงของบอสบาดาบาสก็ได้ตัวที่มีมรสุมโอดีนตัวนี้ก็เท่มันใช้ดาบเหมือนกันพระเอกก็ใช้ดาบเหมือนกันโหสู้กันแบบ ใครใครเป็นนักดาบอันหนึ่งของโลกเอางี้เลยดีกว่า ตัวต่อไปนะครับ ข้อดีก็คือตัวละครน่าจดจำมาก อันนี้เราพูดถึงฝ่ายตัวร้ายบ้างนะ ที่ที่หมีรู้สึกไอ้บาดาบาสเนี่ย ถ้าจะพูดบุคลิกแม่งคือเซฟิรอสเลยเว้ยท่าฟันท่าอะไร โอ้โหเท่มาก เป็นตัวละครตัวร้ายที่หมีคิดว่าเท่พอๆกับคายหรืออาจจะเท่กว่าเลยด้วยซ้ำต่อไปก็คือเบเนดิกต้าเบเนดิกต้านี่ก็เป็นผู้ใช้มนต์อสูรในช่วงแรกการูด้านะ เออ เอาพูดจริงๆนะ มันน่าจดจำคือหุ่นนางครับ หุ่นนางเซ็กซี่มาก กางเกงนางนี่คือแบบโหนกเลย <laughs> เอาไม่เกี่ยวนะ เอาเป็นว่า เออเขาทำ character ตัวละครน่าจดจำอย่างเบเนดิกต้าที่ตัวสวยมากหมีชอบ เห็นแล้วยังคิดเลยเฮ้ยกลับใจมามาเข้าปาร์ตี้กูได้ไหม <laughs> ไม่ใช่นะ เอาต่อไปก็โฮโก้นะโฮโก้อันนี้เราเรา เอาไปดูในคลิปหมีได้ตอนสู้กับโฮโก้ราชาดินอะราชาไททันอะ หมีจะบอกว่าเขาออกแบบมาน่าจะเอาเคโทสมาผสมนะมันเลยตัวละครดูแบบ คือโฮโฮโก้เนี่ยชอบเบเนดิกต้าคือเป็นผัวเมียกันเอางี้ดีกว่า คือจะบอกว่าไงเดีย คือมันมีในความรักอะของไอ้สองคนนี้มากหนึ่งสองคือโฮโก้มันออกแนวแบบมันก็สู้กับพระเอกแฟร์ๆดีนะ คือคำพูดอะไรมันพูดถึงพ่อเราค่อนข้างดี คือเหมือนพูดให้ราชาพูดให้เกียรติกับราชาด้วยการเอางี้ดีกว่ามีรู้สึกว่าโฮโก้น่าจดจำเนี่ยเนี่ยสามตัวเนี้ยมีรู้สึกว่าน่าจดจำมากสำหรับหมีนะ อ่ะเราเอาเอาเรามีแต่ข้อดีใช่ไหมอ่ะต่อไปเป็นข้อเสียบ้างดีกว่านะถ้าบอกไม่มีข้อเสียก็ไม่ใช่ละ ข้อเสียนะถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นเนี่ยเพื่อนๆจะรู้เลยว่าบางทีย้ายเข้า map บางทีเข้าดันบางทีเอาไปสา cutscene บ้าง frame frame rate มัน drop จริงๆเว้ย drop เรื่อยๆจริงๆด้วย แต่มันก็ส่วนน้อยนะสำหรับหมีแต่มันก็คือข้อเสียกันถูกป่ะระบบ อาร์ พี จี ถ้าตรงๆเลยนะมันเรียกว่ากวงมากเรียกว่าแทบไม่มีเลยถ้าเพื่อนๆเล่นจะรู้เลยว่าหูแม่งวิ่งตรงหมดเลยไม่มีการสำรวจไม่มีอะไรเลยเว้ย คือเป็นเหมือนทางทางเส้นตรงอันนี้คือความรู้สึกที่หมีเล่นนะตั้งแต่ทำ quest มาตอนนี้ quest เขียวหมีจะจบหมดแล้วเหลือแค่ติดเดียวมีไปสู้บอส เอ่อ rank S อยู่ประมาณสองตัวก็จบหมดแล้ว บอกความรู้สึกเลยนะคือเขาอาจจะทำ quest มาง่ายๆให้ทุกคนสามารถเล่นได้ถ้าเกิดเราพูดถึง อาร์ พี จี จ๋าบางทีแบบ เราทำเรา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  quest นี้มามันจะมีคำบอกใบ้ใช่ป่ะเออคุณต้องไปสำรวจทะเลทรายแล้วมันจะไม่มีบอกเว้ยแต่ว่าอันนี้เขาทำสะดวกสบายคือให้เราเดินเข้าไปแล้วมันจะมีจุดบอกหมดเลย เออเรียกว่าเขาอาจจะช่วยผู้เล่นใหม่ดีกว่าครับพูดอย่างนี้ดีกว่านะแต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่น Final ภาคเก่าๆมาจะรู้สึกไม่ค่อยถูกใจแล้วมันง่ายเกินไปเอาพูดตรงๆเลยมันเลยไม่มีเสน่ห์ไงอันนี้คือความรู้สึกหมีนะเรียกว่ากวงก็ก็ถูกอ่ะหรือแทบไม่มีนะต่อไปข้อเสียข้อข้อที่สามครับ map กว้างมากแต่ว่าไม่มีอะไรน่าค้นหาคือจะพูดว่าไงดีอ่ะ เออกล่องกล่องสมบัติเกมนี้น้อยมากคือคือไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะมันมีแต่มันรู้สึกแบบ เขาพูดว่าไงเดีย มันไม่ค่อยน่าหาเออจริงๆนะเว้ยเพราะเหมือนเหมือนแบบเราเราเดินเราเดินไปเป็นเส้นตรงใช่ป่ะทำ quest หลักทำ quest รองมันก็จบแล้วอะ คือไม่หรอกเดี๋ยวหมีเปิดให้ดูดีกว่า เห็นปะดู map เกมนี้ดิมันไม่ค่อยมีทางลับหรืออะไรเว้ยถ้าเกิดเราอ้างอิงจาก Final ภาคเก่าๆเราจะรู้ว่าเอ้ยตรงนี้มันจะมีทางลับไปต่อเจอบอสลับอะไรอย่างงี้ใช่ปะไม่หรอกตอนนี้คือหมีอาจจะยังเล่นไม่ถึงก็ได้มั้งแต่หมีเล่นมาตอนนี้หมียังไม่เจอเลยนะไอ้เส้นทางลับแบบสมมติตรงนี้ไม่บอกทางใช่ปะเราเดินทะลุเข้าไปหุ้ยมีดาบสุดยอดอะไรอย่างเงี้ยถ้า Final เก่าๆมันจะมี Final หนึ่ง Final สอง Final สามแม้แต่หกก็ยังมีเลย อ่ะต่อไปเราพูดถึงความ peak มันขึ้นขึ้นลงลงนะคือจะพูดว่าไงดีถ้าเกิดเป็นช่วงช่วงเนื้อเรื่องรถไฟเหาะอ่ะแม่งโคตร peak เลยนะ peak แบบตึงมากเล่นแล้วแบบหูยกูยาวๆเลยอ่ะแต่ว่าพอเราไม่ได้อยู่ในช่วง quest เนื้อเรื่องมาช่วงเนี้ยช่วงอื่น ไม่ค่อยน่า ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่ <laughs> เล่นแล้วจะหลับแต่หมีไม่หลับนะหมีไม่หลับนะหมีรู้สึกว่ามันค่อนข้างสนุกเหมือนเดิม อ่ะข้อเสียหมีมีแค่นี้แหละข้อดีเยอะกว่าข้อดีเยอะกว่าข้อเสียมันแบบเป็นในเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆอย่าง frame rate drop เอาจริงๆแทบทุกเกมมันก็ drop อยู่ถูกถูกไหมฮะ อ่ะต่อไปนะครับข้อที่บางคนอาจจะชอบจากเกมดังๆเกมเก่าและอาจไม่ชอบอ่ะอันนี้เรามาพูดถึงอย่าง Witcher Devil May Cry อย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวหมีจะลองพูดในเกริ่นๆความรู้สึกประสบการณ์หมีนะ บางคนบอกว่าข้อ ข้อนี้ไม่ค่อยดีคนไม่ชอบเยอะคือ cutscene มันเยอะและยาวมากคือ มันแล้วแต่คนชอบถูกไหมครับอย่างที่หมีบอกข้อนี้มันอยู่ที่คนชอบและไม่ชอบบางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบถูกไหมแต่จริงๆตัวหมีหมีชอบนะเพราะว่า cutscene มันทำมาไม่ค่อยน่าเบื่อมันทำดีมันทำดีมากมันมันเหมือนเราดูหนังอะเนาะ แต่คนอื่นบางทีก็อาจจะอยากสู้ไงถูกไหมไม่อยากมานั่งดูอะไรความอลังการนะตลอดเวลาอย่างนี้ใช่ไหมเออหมีเข้าใจไงก็บอกแล้วว่าข้อนี้มันคือข้อคนชอบและไม่ชอบอ่า ต่อไปนะครับภาษาเข้าใจยากอันนี้จริงนะมันจะมีคำศัพท์เฉพาะของมันเลยโดยตรงอ่ะซึ่งบางทีหมีอ่านหมีก็งงนะมันคือคำมันแปลว่าอะไรวะ แต่จริงๆมันก็คือเป็นคำศัพท์แซงเขาเรียกว่าไงคำศัพท์แสลงอ่ะของโลกนี้ของโลก Final ภาคนี้เนาะ คือถ้าเราเข้าใจคำศัพท์แล้วเราอ่านเนี่ยเราจะรู้ว่ามันก็ค่อนข้างอินมากนะมันทำให้แบบเออเรารู้ว่าเจ้าคายเนี่ยมันมีบทบาทหน้าที่ที่ต้องทำอะไรนะครับประมาณนี้นะ อ่ะต่อไปเรื่อง side quest คือ quest เขียวนะครับ side quest มันดูง่อยๆแต่หลายๆอันเนื้อเรื่องก็พอได้แต่ทำรางวัลแล้วไม่ค่อยคุ้มจริงนะรางวัลมันไม่ค่อยแบบตื่นเต้นตื่นตาแบบไปทำแล้วเฮ้ยเฮ้ยได้ได้ดาบสุดยอดได้ดาบแบบบวกพลังโจมตีเยอะๆได้เกราะอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ค่อยมีจริงๆหมีหมีไม่ค่อยเห็นนะ เอาต่อไปเรื่องระบบไม่มีปาร์ตี้นะเป็นภาคแรกเลยที่เราไม่สามารถจัดปาร์ตี้ได้ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อด้อยก็ได้หรือเปล่าวะแต่ว่าหมีจะขอพูดนิดนึงว่าตัวละครในปาร์ตี้เราไม่ได้กากเลยครับอ่ะเดี๋ยวหมีพาโจชัวไปตีมอนให้ดู ถึงจะระบบจัดปาร์ตี้ก็หมายถึงว่าเราสามารถเลือกเพื่อนได้อย่างเช่นเลือกจิวเลือกโจชัวเลือกน้องหมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของ Final ใช่ไหมแต่ภาคนี้ไม่มีนะอ่ะเดี๋ยวหมีจะให้ดูนะว่าเออบอทภาคนี้มันมันบังคับกากนะเอาเอาเลยน้องโจชัว โจชัวลูกหมาเห็นปะหมามันเข้าไปตบครับหมาไปตบบางครึ่งหลอดดูโจชัวยิงสองทีตาย หมีบอกเลยว่าภาคนี้เอ่อเพื่อนๆเราในปาร์ตี้ไม่กากแน่นอนครับแม่งโหด เฮ้ยโจชัวกูโมไปตั้งเยอะมึงอย่ายืนโง่เดียวโอ้ยอุ้ยเกี่ยว เออนี่ดูท่าโจชัวยิงไปเยี่ยงโอ้โห เนี่ยยิงทีเดียวเกือบหมดหลอด โจชัวยิงไม่โดนลูกอันนั้นท่าฟีนิกซ์ท่าสุดยอดด้วยนะยิงไม่โดนบ้าที่สุด อ่ะให้ดูคร่าวๆ หมีบอกเลยนะถึงเราจะจัดปาร์ตี้ไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเพื่อนๆเราตัวในปาร์ตี้เราสองคนค่อนข้างเก่งมากครับ damage พอๆกับเรา พอๆกับเราเลยนะสมมุติเราตีพันหนึ่งไอ้พวกนี้ก็ตีพันสองพันอ่ะเออ เอาง่ายๆไม่เป็นภาระเหมือนภาคอื่นภาคเกม Final ภาคอื่นเนี่ยบางที เอ็น พี ซี เอามาให้เป็นภาระซะมากกว่าด้วยซ้ำนะยืนเฉยๆอะไรเงี้ยนะ อ่ะต่อไปนะครับเกมมันไม่ได้ Open World นะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยบางทีดูหมีเล่นโหแม่ง Open World มากจริงๆไม่ใช่นะมันคือการเข้าฉากครับอ่ะเดี๋ยวหมีให้ดู อ่ะอย่างของหมีตอนนี้มีหมีหมีอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับเนี่ยเนี่ยอยู่ที่โอ้โหที่ตัวก็เล็กเหลือเกินอ่ะ not not less นะอ่ะหมีมาเห็นไหมคือมันไม่ได้เป็น Open World เว้ยหมีเข้าสถานที่ก่อนเห็นป่ะมันจะค่อยเป็น map ของสถานที่นั้นตามจริง map มันค่อนข้างกว้างอยู่ map มันค่อนข้างกว้างกว้างมากแล้วก็เออหมีเข้าใจทางทีมงานอยู่ว่าถ้าสมมุตินะเขาจะทำเป็น Open World เนี่ยเพื่อนๆลองคิดภาพนะขนาด map หนึ่งยังขนาดนี้ถ้าทำ Open World นะเว้ยกูว่าอีกห้าปีเกมก็ไม่เสร็จพูดจริงๆถูกไหมเขาก็อาจจะแบบอยากจะร่นระยะเวลาตรงนี้ดีกว่าประมาณนี้นะครับ อ่ะต่อไป quest ย่อยนะก็คือ quest เขียวเนี่ยมันไม่ลึกเท่า Witcher สามเลยคือหมีก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ Witcher ครับหมีบอกว่าถ้าเป็น quest Witcher สามจะสนุกมากคือ Witcher สามเนี่ย quest มันจะทำลึกเลยคือมันไม่ต้อง quest หลักนะ quest รองก็ทำดีครับอย่างเช่นแบบเราไปเจอตัวละครอย่างเย็นอย่างเงี้ยไปเจอตัวละครตัวอื่นเนี่ยมันจะมี quest side story ที่ทำแบบมันสนุกอ่ะคือคือรู้ว่าใส่ใจถึงทำให้เนื้อเรื่องน่าติดตามถูกไหมแต่นี่ไม่มีน่าติดตามนะ quest quest เขียวเนี่ยส่วนใหญ่เข้าไปกดแล้วก็ส่วนใหญ่จะ cutscene มากกว่าเพราะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับ อ่ะต่อไปนะเกมนี้ไม่ได้เน้นตัวหลักอย่างพระเอกอย่างเดียวจากเจ้าคายนะครับแต่ว่ายังมีตัวละครอื่นสมทบสนใจไม่แพ้กันเช่น หมีจะพูดว่าไงอย่างที่หมีบอกอ่ะเอออย่างโจชัวนี่ก็เด่นนะเนี่ยน้องเราเนี่ยโจชัวเนี่ยเป็นร่างสถิตฟีนิกซ์นะครับเก่งนะเก่ง แล้วก็อย่างที่หมีบอกเจ้าบานาบาสเนี่ยหรือว่าเบเนดิกต้าแล้วก็โฮโก้ซึ่งเป็นตัวโกงเนี่ยก็ค่อนข้างทำทำมาแบบ น่าจดจำอ่ะใช้คำนี้ดีกว่านะ อ่ะต่อไปเนื้อเรื่องค่อนข้างซีเรียสจริงจังนะทุนของเกมนี้น่าจะไปลงกับส่วนนี้เยอะมากจริงเนื้อเรื่องทุกอย่างเลยครับแล้วก็พวกมนต์อสูรจะไปลงกับตรงนี้มากกว่าจริงๆเพราะอลังการงานสร้างกำกับดีมากคือในเรื่องนี้หมีไม่เถียงเลยแต่ว่าก็มีบางคนไม่ชอบนะบางคนก็ชอบสู้มากกว่าเขาก็จะบอกบอกว่าเฮ้ยเออ cutscene แม่งเยอะเกินไปปะวะกลายเป็นแกบกูจะกูกูจะกูจะตีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมาเราดูหนังกันอะเออประมาณนี้นะ อ่ะต่อไประบบ อาร์ พี จี อันนี้อาจจะเป็นข้อที่คนติเยอะที่สุดแล้วนะหลายคนก็ชอบหลายคนก็ไม่ชอบนะครับที่หลายคนคาดหวังก็คือการจะสร้างตัวละครแบบลึกฟันฉับเดียวสู่ตายน่าจะไม่ใช่ทางแต่เป็น gameplay ค่อนข้างเน้น action นะครับดำเนินการสลับความสามารถของมนต์อสูรเป็นหลักก็อย่างที่หมีบอกอ่ะสมมติหมีเล่นโอดีนเนี่ยอ่ะหมีเล่นอย่างเงี้ยอ่ะหมีใช้ดาบ แล้วก็โอ้ยเห็นไหมอันนี้ก็จะเป็นท่าของโอดีนอ่ะพอเราใช้เสร็จแล้วเราก็สลับของอีฟีดเห็นไหม ไอฟีนิกซ์อ่ะเสร็จแล้วก็ลามูต่อเห็นไหมมันจะเป็นการ combo ที่ลงตัวเลยถ้าเกิดเพื่อนๆกดสลับเก่งเอาง่ายๆพอ action เล่นมันจะลื่นเลยครับถ้าเกิดยิ่งเอาง่ายๆนะยิ่งเล่นเก่งเอ่อการดึงประสิทธิภาพของตัวละครมายิ่งสูงนะครับ แต่สามารถฝึกได้นะไม่ใช่ว่าต้องคนเล่น action เก่งอย่างเดียวบางคนอาจจะเล่น action ไม่เป็นเลยมาลองฝึกเกมนี้มีมีบอกตรงนะสำหรับหมีเล่นง่ายมาก มีใช้คำว่าเล่นง่ายเพราะนั้นหมีมั่นใจทุกคนเล่นได้แน่นอนนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าลองดูนะครับว่าชอบไหมอันนี้คือหมีมารีวิวประสบการณ์ตามฉบับแบบหมีหมีนะถ้าเกิดผิดถูกประการใดต้องขอกราบขออภัยด้วยนะครับณที่นี้เลยโดยส่วนตัวถ้าเพื่อนๆเป็นคนชอบเล่นเกม action หมีแนะนำให้ซื้อเลยสรุปการให้คะแนนหมีใช่ป่ะสมมติเต็มสิบนะหมีให้สามสิบเลยสามสิบเต็มสิบ สามเท่าของคะแนนเต็มหมีคิดว่าเกมนี้ควรจะเป็น Game of the Year ควรมากๆแต่ต้องไปดูสิ้นปีนี้นะครับจะมี Final เจ็ด Rebirth ภาคออ Remake part สองต่อนะอันนี้ไม่รู้ว่า จะได้หรือเปล่าแต่หมีคิดว่าเกมมัน Final เจ็ด Remake เนี่ยไอ้ Remake เนี่ยมันค่อนข้างที่แบบ มันบักมันมันตัดแบ่ง part ทำเยอะเกินไปมันไปรวมเป็นเกมเดียวไม่ได้อะ หมีว่าถ้าเกิดแข่งกันจริงๆ Final สิบหกหมีว่าได้ความรู้สึกหมีเพราะว่าเรื่อง ซี จี เรื่อง ซี จี Action เนื้อเรื่องทุกอย่างดีหมดถ้าติอย่างเดียวมีอย่างเดียวที่ขัดใจแฟน Final อย่างหมีเลยนะถ้าหมีเล่นจบทั้งหมดสิบห้าภาคนะเล่นมาตั้งแต่เกิดเลยเอางี้เลยดีกว่า ขัดใจอย่างเดียวคือระบบ command ครับระบบ command ไม่มีเห็นไหมถ้าเกิดสมมติเป็น Final ก็ต้องเป็นซ้ายแล้วเอาจะมีโจมตีเวทมนต์มนต์อสูร item ใช่ไหมอันนี้มันคือหลักของ Final ทุกภาคแต่ว่าภาคนี้ตัดตรงนี้ออกไปซึ่งนั่นแหละครับมันก็จะเป็นเออเหมือนแบบ fanboy เก่าๆจะไม่แบบปลื้มตรงนี้แต่มีแค่จะพูดว่าอยากให้เพื่อนๆลองเปิดใจลองเล่นดูครับบางทีมันอาจจะตามยุคสมัยมีใช้คำนี้นะถ้ายุคสมัยนี้เราจะแบบเออมามายืนต่อหน้ามอน กันสามคนใช่ไหมมอนก็ยืนต่อหน้าเราสี่คนมันก็ไม่ใช่เลยใช่ไหมแล้วแบบเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอหลอดหลอดบนหัวฉันเต็มก่อนเอาเต็มแล้วเหรอเอาฉันขอเข้าไปโจมตีก่อนชึบแล้วนายต้องยืนให้เราตีนะมันก็ไม่ได้แล้วใช่ไหมมันก็ตามยุคตามสมัยอะหมีเข้าใจเลยนะ หมีเข้าใจตามเออที่ทีมงานเขาทำต้องคือเดี๋ยวนี้เกมมันแข่งกันคือเกม action จริงๆมันไปในทิศทางนี้กันหมดแล้วอะ อ่ะเอาเป็นว่านี่คือการรีวิวของหมีนะ อย่างที่บอกเต็มสิบหมีให้สามสิบเลยเผื่อเพื่อนๆอยากจะลองเปิดใจซื้อเครื่อง พี เอส ห้า มาลองเล่น แล้วหมีบอกตรงๆเลยนะว่าถ้าเป็นคนชอบคอแอคชั่นต้องชอบทุกคนแน่นอนใช้คำว่าชอบทุกคนแน่ ส่วนถ้าเกิดเป็นคนที่แบบไม่ชอบแอคชั่นใช่ไหมชอบเล่นแบบ Final แบบภาคเก่าๆ เรามาเปิดใจลองเล่นดูครับ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆอาจจะติดใจมากกว่า การเล่นแอคชั่นก็ได้ถูกไหมครับอ่ะเอาเป็นว่าหมีรีวิวทุกอย่างครบถ้วนแล้วนะครับไงก็ขอลองให้เพื่อนๆลองเปิดใจลอง ลองฟังแล้วลองไปวิเคราะห์ดูแล้วกันนะครับ ว่าเราอยากจะไปซื้อเครื่อง พี เอส ห้า เล่นหรือเปล่า เพราะว่า Final เจ็ด เนี่ย part สองรีเอ่อภาคเจ็ด Remake เนี่ย มันก็ต้องมาในเครื่อง พี เอส ห้า เหมือนกันนะครับ อีกไม่นานต่อไปเกมจะลงแต่ พี เอส ห้า หมดแล้ว พี เอส สี่ ก็ต้องตายนะครับ ตามระยะเวลามันไปนะ เนี่ยเครื่อง พี เอส สี่ มียัง <laughs> มียังวาง <laughs> วางค้างไว้อยู่เนี่ยโหเสียดายนะ เล่นมา เจ็ด ปีแล้วอ่ะ ก็มันก็ต้องจากลามันถึงเวลาแล้วนะ มันก็ตามยุคตามสมัยนะครับ อ่ะยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างมีความสุขนะครับ แล้วเจอกันนะครับเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นได้ไม่มากก็น้อย อันนี้ประสบการณ์เล่นตรงเลยนะสองวันจบตั้งแต่วันยี่สิบสองจบประมาณวันที่ยี่สิบสี่เกือบเกือบยี่สิบห้าครับ ประมาณนี้นะ อ่า แล้วเจอกันครับ